สวัสดีครับ แมงทับพลู ชาแนล ฮะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไปปล่อยปลานะครับ ที่ไหนลุงหวางไปกับลุงหวางนะฮะสิ อืมนะฮะนี่นะครับปลา ปลาหมอนะครับ ไม่รู้ว่าตายอะไร
เดี๋ยวยังไม่ตายเอาปลาหมอเนี่ยทนมาก
ยังไง ทนนะนะฮะ
อืมทนมากทนมาก
ทนมากเลยนะครับเนาะเราจะไปกันที่ไหนลุงหวาง
ไปปล่อยที่ห้วยทราย
ห้วยทรายนะฮะไกลไหม
เออห้วยทราย ก็ไม่ไกลก็ไม่ถึงโล
ให้ลุงหว่างนำนะฮะขับนะเพราะว่า
เออ ครับผม
ผมไม่รู้นะฮะ เอฟ ซี อยู่ตรงไหนนะฮะ
เออ
เอฟ ซี ไป
ไปไปไป
นะผมถือปลาให้
อ่ะถือไป แล้วแล้วแล้วกล้องล่ะ
กล้องเดี๋ยวผมถือให้ นี่นะฮะไปกันเลยนะ
เอ้าทำไมทำไมเอากุญแจมาสองดอก
มีเสียบไว้เลยเหรอโอเคนะ
มี
นะฮะไป
อ่า อ่า
โอเคนะฮะ ก็มาถึงวัดนะครับวัดอะไรนะลุงหว่าง
อันนี้ก็เป็นวัดบ้านกกอก
วัดบ้านกกอก
ยังไม่ถึงวัดนู้นวัดอันนี้สะพาน
อืมนะครับอันนี้ทางเข้าเนี่ยคือนะฮะเอฟซี
เอออันนี้ทางเข้า
ยามเย็นนะ เอฟ ซี เนาะอ่านะฮะ อืมมันก็เห่าด้วยนะฮะ
มาตรงนี้
มาตรงไหนนะ
ตรงนี้
ลุงหวังก็จะพานำนะ เอฟ ซี เราก็วันนี้ก็เรามาปล่อยปลาหมอกันนะ
ตรงนี้ปล่อย
เอฟ ซี อืมนะฮะ
นะครับวันนี้ก็จะมาทำ
ทางลงเหรอ
ปล่อยปลาหน่อย
นี่ทางลงนะ เอฟ ซี
เออทางลงนี่ก็เป็นสะพาน
ชันมากเลย นะฮะ มันก็จะเป็นสะพานใช่ไหม
นะครับเออ
อืม
ระวังลื่นนะ
ระวังนะ
ระวังลื่นนะมันชันด้วย
ระวังลื่นนะ เอฟ ซี
ระวังลื่น
อืมระวังลื่น ไปกันครับไปค่อยๆฮะ เพราะว่าลุงหว่างเป็นคนพื้นที่นะฮะ เอฟ ซี
อืม
ก็ให้ลุงหว่างพามา
ครับอ้าวเสียง
นะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะถ่ายคลิปไม่เป็นไร
อ่า
นะฮะ
เสียงไม่เป็นไร
ครับเพื่อที่จะมาปล่อยปลาก็ เอฟ ซี
นี่ก็ไม่ได้มานานแล้วนะ
ไม่ได้มานานนะ
เออแล้วก็ไม่ได้มานานแล้วไป
อืม นี่นะ
ไปถูกทางหรือเปล่า
อืม
ถูกแน่นอน
เอาถูกไหม
ถูก
ถูกไหม
ครับนี่ก็ค่ำๆมืดๆแล้วก็สี่
นี่นะทางลงนะ เอฟ ซี
ทางลง
วัดห้วยทรายใช่ไหม
วัดห้วยทราย
ทางเข้าวัดห้วยทรายนะเอฟ
เออ
ซี อืม นะฮะ
นี่จะจับมาปล่อยห้วย
ก็
ห้วย
ต้อง
กว้างๆนี่แหละ
ใช่ต้องตั้งอธิษฐานก่อนจะปล่อยนะเอฟ
เออนี่แหละต้อง
ซี ขออ่าถ้าเกี่ยวกับปลาหมอปลาเข็งนะครับ
อืม
ก็จะ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมฮะตามความเชื่อนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอฟ ซี นะฮะ
เดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
นะฮะ
โอ้ อันนี้ก็ตามมา
ถึงแล้วนะฮะ เอฟ ซี ถึงแล้วนะฮะนี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะเอฟ
ถึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น
ซี
เป็นห้วยทรายครับเขาเรียกว่าห้วยทรายนะครับ
เป็นห้วยทรายเลยนะ มืดนิดนึงนะฮะ
อันนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับอันนี้ก็มามืดหน่อย นะครับ
เพราะว่ารถตลาดเขาเพิ่งมานะหกโมงนะฮะ
เออ
รถกับข้าวนะ เอฟ ซี มากับลุงหวางนะครับ
ครับอันนี้ก็ลุงหวางก็มากับทัพภูปล่อยปลานะครับวันนี้
นะครับ วันนี้อ่าพี่ อะไรนะ
แมมแมม
พี่แหม่มกับพี่ภพนะครับก็อนุโมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะ
อืม ครับอ่า
นี่ก็ถุงห้าสิบเนาะผมก็เห็นก็เอา
ครับผม อืม
จิตใจอาสาเนาะ
ครับผม
นะครับก็จะไปปล่อยนะครับเห็นไหมหงายท้องแล้วครับ
อืม
เอฟซี
เออครับครับ
นะฮะเนาะ
เพราะว่าเออ
เพราะว่ามันก็อยู่ในถุงพลาสติกมันก็หายใจไม่ออกเนาะ
ใช่แล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเขาก็รถตลาดเนาะเราซื้อจากรถตลาด
แล้วก็ต้อง ใช่นะฮะผม นะฮะ
อันนี้เราก็เอามาปล่อยนะครับ เอฟซี
ครับผม
อ่าใช่เลย
ก็ผมต้องขออธิษฐานเลยนะฮะ เอฟ ซี
ครับ
อ่านะครับ อ่ามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ เอฟ ซี เนาะ
ครับอ่าอนุโมทนาอ่านั่งนั่ง
อ่านั่งดีกว่านั่งนะครับอ่าโอเคหันกล้องดีๆเห็นไหมอ่าโอเคนะฮะ
มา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 ใกล้ๆหน่อย อ่า ใกล้ๆหน่อย
นี่นะ เอฟ ซี
อ่า
นี่นะครับ
ให้ท่านครูอธิษฐานแล้วก็ลุงหมอก็อธิษฐานเหมือนกัน
สาธุบุญกุศลนี้นะครับขอให้อ่าส่งไปให้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บทุก ท่านนะครับท่านที่เคยป่วยนะก็ก็หายเร็วๆนะ เอฟ ซี อ่าในความเชื่อของโบราณนะ เอฟ ซี ปลาหมอสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะ เอฟ ซี สาธุบุญนี้ขอให้ สิ่งที่ทำขอให้บุญส่งไปให้ เอฟ ซี ทุกท่าน พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ เอฟ ซี อ่า
ครับอ่าสาธุสาธุนะครับ
สาธุนะครับเอฟซีนะฮะแล้วก็ปล่อยกันเลยนะลุงหว่างปล่อยเลยนะฮะ
อ่า
เอฟ ซี
ครับอ่าเดี๋ยว
อ่านะครับอธิษฐานด้วยกันแล้วนะครับมาดูลุงหว่างปล่อยนะฮะเอฟซี
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลุงหว่างก็จะปล่อยปลาเลยนะครับ
นะครับเนาะ
เอฟซี ครับอันนี้ก็
นะฮะ
ขอให้ เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
นะฮะ ครับผม
ขอให้ อ่าโรคภัยไข้เจ็บที่อ่า
อืม
เอฟ ซี ที่ทุกคนนะครับ
อืม
อ่าที่ป่วยหรือว่าที่ไม่ป่วยนะครับก็ที่ป่วยก็ขอให้หายโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
หาย ใช่ อันที่ไม่ป่วยก็ไม่ต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับผม
เออ เอออ่าอืม ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับปล่อยเลยนะครับเอาออกทีละถุงก่อนเอาออกก่อน
อ่าอันนี้ก็ปล่อยเลยนะครับ เอาออกทีละถุงนะ
อืมอ่าเอาทีละถุงก่อน
อืม
นั่นแหละฮะ
นี่ นี่นะครับอันนี้ก็ปลานะครับ
นะครับนี่นะเอฟซีนะเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเทลงเพราะว่าเททีเดียวมันนั่นไง
เอฟซีปลาปลา อืมค่อยๆเออนั่นแหละมันจะตื่น
ค่อยๆนะอ่า
อืมนี่นะครับ
ได้นะบุญกุศลทั้งนั้นนะฮะ
อ้าวอันนี้ก็ขอให้ เออ
ไปแล้วนะ เอฟซี
เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับทุกคน
อ่านะครับสาธุปล่อยไปแล้วนะ
อืม
เอฟ ซี
อันนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับ
นะ
นี่นะครับ
ไปแล้ว
ที่ที่นี้มันก็จะฟื้น
มันก็ฟื้นใช่ไหมลุงหว่าง
ฟื้น
จริงนะ
จริง นี่ต้องให้พักผ่อนก่อน
นะฮะ
อืม
นี่นะครับ
นี่นะครับ
ซูมให้ดูเลยนะฮะนอนใต้น้ำเพราะว่า
อืม
มันหลายตัวอยู่นะ
หลายหลายตัว
นี่นะฮะนอนใต้น้ำนะเดี๋ยวมันก็ฟื้นใช่ไหมลุงหว่าง
ฟื้นเพราะว่าเพราะว่าปลาหมอทนทนมากเลยนะ
ฟื้นนะ อืม
อืม
ตาใสแป้วเลยนะสิ
<laughs>
นะฮะ
นี่ก็ยังหายใจอยู่
ต้องหายใจนะฮะ
อืม
เราก็รอสักพักหนึ่งนะ เอฟ ซี
อืม อันนี้เขาเรียกว่าห้วยทราย
ห้วยทรายนะเก็บถุงขยะไปด้วยนะ
เออห้วยทราย
เอฟ ซี เพื่อรักษาความสะอาดนะฮะ
มืดเลย
ไปแล้วครับผมแล้วก็เสร็จแล้วนะฮะ
มืดตื้อเลยครับ
เอฟ ซี นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะน้องก็มากับลุงหวางนะครับอาจจะมืดมามืดนิดนึงนะครับ
ครับเพราะว่า
มาเพิ่ง
ฟ้าก็ร้องอยู่เหมือนฝนใกล้จะตกแล้ว
นะฮะ ใช่นะครับวันนี้ก็ได้ทำบุญแล้วได้มอบสิ่งอ่าดีๆนะครับบุญนี้ให้กุศลให้ทุกท่านได้ อ่า เอฟ ซี นะผมก็ดีใจมากๆนะครับทำเพื่อทุกคนนะฮะเนาะ
ครับ เออ
ได้บุญด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่นะฮะ
เราต้องอธิษฐานให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม ใช่นะครับ
เอ่อรวมทั้ง
อ่า
อ่าเรานะครับ
เราแล้วก็อ่าผมแล้วก็ แมงทับภูชาแนลลุงหวางแล้วก็พี่
พี่แมม
พี่แหม่มแล้วก็พี่ภพ
ครับอืม
ช่างตั้มพี่พัลลี่
ครับ
และพ่อแม่ครอบครัวของผมเนาะ
เออ
ญาติพี่น้องของลุงหวางด้วยของผมด้วยนะครับ
ครับครับ
พบแต่ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเนาะ
ครับ อืมมีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความสุข
นะฮะ ใช่นะครับผม
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับอืม
นะฮะ ไปเดินขึ้นกลับนะ
อ่ะเอา
เอฟ ซี
กลับเลยนะครับทีนี้
นะฮะ
อืมขอให้
มืดแล้วนะฮะเอ่อขอให้ไอสิ่งที่นอนอยู่เอ่อปลานะครับที่นั่นอยู่แล้วขอให้ฟื้นนะพักผ่อนก่อนนะ เอฟ ซี นะฮะเป็นคงจะใช้เวลานานนะเพราะว่ากว่ารถกับข้าวจะมาถึงก็ นานอยู่นะนะครับผม นะครับผม
นี่ก็แมงครับผู้นะครับ ก็อวยพรให้
นะฮะ
เอฟ ซี แล้วเนาะ
นะครับผม
อ่า
ทางก็ลงขึ้นมาแล้วก็กลับนะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ลงไปแล้วก็กลับขึ้นมานะ เอฟ ซี นี่นะฮะ
ตอนนี้ก็รถตลาดมันมาข้าม
นะฮะใช่นะฮะ นี่ทางชันอยู่นะ ขึ้นไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี ก็เป็นสะพานนะ เอฟ ซี เนาะ อ่านะฮะ โอ้มืดนี่ มีสุนัขด้วยนะมันจะกัดไหมนะ กัดไหมนะ
ไม่กัดมั้ง
ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เลยลืมเรื่อง
ฮะ หื
หมาวัด
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะฮะ
น้องทัพภู
นี่นะครับผมเดี๋ยว
ไม่ลืมกุญแจเหรอ
ไม่ลืม
ไหนล่ะกุญแจ
เสียบไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ลุงหว่าง
หืม
ลุงหว่างเอาไว้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ลืมกุญแจแล้ว
ลุงหว่างเอาไว้ไหน
นึกว่าได้วางไว้ตรงนู้นหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงหว่างนะปัญหาเกิดแล้ว เอฟ ซี ลุงหว่างทำกุญแจหาย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจดูกระเป๋าก่อน
กุญแจหนึ่งนะ
ตรวจดูกระเป๋าก่อน
เออ เจอไหม นะฮะ เจอไหมลุงหว่าง
เดี๋ยวดูก่อน ยังตอบไม่ได้หรือว่าลืมตรงที่เอาปลานะมั้ง
ไปลงไปหาไหม
เดี๋ยว ดูก่อน
ลุงหว่างยื่นให้ผมหรือว่า ไม่ได้ยื่น
ไม่ได้ยื่นเออไม่ได้ยื่นเออเออเจอแล้ว
โอเคนะฮะเจอแล้วนะโอเคเจอกุญแจแล้วครับเนาะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ตกใจ
subscribe ขอบคุณมากครับผม